เมื่อเช้าลงคลิปถักกระเป๋าใบนี้ไปนะคะ แล้วก็มีคำถามจากคุณกิมมี่นะ ถามว่าทำไมต้องเอาเชือกฟางดามข้างในด้วยนะคะ ก็คือว่าอันนี้ป้าทำอยากให้กระเป๋าแข็งๆ โดยเชือกอันนี้ไม่ใช่เชือกร่มนะคะ เป็นไหมพรม ป้าชอบสัมผัสที่มันนิ่มๆนะคะ ไม่ชอบเชือกร่ม ก็เลยจะใช้ไหมพรม แต่เชือกร่มก็ใช้ได้นะ เชือกร่มก็ถักได้ ส่วนที่ป้าตอบว่าเป็นวิธีถักของกระเป๋าวายูนะคะ กระเป๋าวายูเขาจะถักแบบนี้ ก็คือว่าถักหลายๆสีใช่ไหม กระเป๋าเขาจะมีหลายๆสี สีนั้นสีนี้ แล้วไหมที่เหลือของสีอื่นน่ะ ก็จะดามอยู่ด้านใน ทำให้กระเป๋ามีความแข็งแล้วก็มีความหนาเพิ่มขึ้น นั่นแหละ ป้าก็เลยเอาเทคนิคนั้นมาใช้นะคะ แต่บังเอิญว่าป้าน่ะมีเชือกฟางเยอะมากเลยนะคะ เชือกฟางพอผ่านเวลาไปมันก็จะนิ่มเหมือนกันนะ มันก็ไม่ได้แข็งตลอด มันก็จะนิ่มเหมือนกัน แต่มันก็เป็นไหมดามได้นะคะ เพราะว่าเชือกฟางราคาถูกแล้วเราก็ไม่ได้ใช้อะไร พอเขาเปลี่ยนสีเขาก็จะเอาสีใหม่ขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วสีอื่นน่ะ กระเป๋าวายูส่วนใหญ่จะมีสี่ห้าสีขึ้นไปนะคะ แล้วสีอื่นก็จะเป็นไหมดามอยู่ด้านในเลย ทำให้ตัวกระเป๋ามีความหนาขึ้นจากไหมทั้งหมดที่ดามอยู่ข้างในนั่นแหละ จะเป็นสี่ห้าสี หกสี เจ็ดสี แล้วแต่ลายของกระเป๋าใบนั้นนะคะ เลยเอาเทคนิคนี้มาใช้ แต่ว่าเพียงแต่ว่าไหมดามป้าเปลี่ยนแค่นั้นเอง ก็เปลี่ยนเป็นเชือกฟาง พอเปลี่ยนตอนแรกลองใช้กับก้นกระเป๋าก่อน ก็ทำให้กระเป๋าหนาขึ้นเนี่ย ทำให้กระเป๋ามีความอยู่ตัวอยู่ทรง แล้วก็เป็นแผ่นดีนะ แต่ว่าไม่ได้ถักขายหรอกนะ ก็ถักใช้เอง ถักเล่นๆไปแบบนี้แหละค่ะ เผื่อใครมีไหมมีอะไรเหลือๆอยู่ที่บ้าน ก็สามารถเอามาดามได้ พวกเศษไหมบางทีมันไม่เข้าพวกไง เราก็สามารถเอามาดามได้ แล้วก็มีเศษไหมก็สามารถทำกระเป๋าให้สวย ทำหมวกให้สวยได้เหมือนกันนะคะ ป้าก็ลงคลิปไว้ให้แล้ว เผื่อใครมีไอเดียก็ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ